กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Zombie Gunship Survival นะครับซึ่งวันนี้ผมได้รับบทเป็นหน่วยสนับสนุนทางอากาศวันนี้ผมต้องมาเข้มๆหน่อยนึกว่าเบอร์ดี้โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันต่อเลยนะซึ่งเกมนี้เราแบบเป็นคือจะส่งเหมือนทีมงานของเราเนี่ยไปลงสำรวจพื้นที่นะเพื่อหาทรัพยากรกลับมาที่ฐานเรานะซึ่งฐานผมก็มีประมาณนี้นะ ก็เพิ่งเล่นได้ไม่ค่อยนานนะครับผม มาระบบตัวเกมก็ ค่อนข้างจะ มีหลายรูปแบบนะมีการเปิดกล่องด้วยแต่กล่องเป็นเกมนี้ผมบอกเลยนะแพงชิปเลยแพงชิปเลย แล้วก็มีอะไรอีกนี่ฮะอันนี้ผมจะแนะนำเป็นอาหารแรกนะอาหารแรกคือเป็นเหมือน ที่เราต้องใช้นะเป็นเครื่องบินฮะประมาณนี้นะ นี่อาวุธของเรามีประมาณนี้นะโอ้โห ส่วนใหญ่อาวุธที่ผมมีเนี่ยมันจะเป็นอาวุธแบบพวกกากๆนะ ก็ต้องสแครปทิ้งไปนะฮะ พวกอาวุธสีเทาเนี่ยจะไร้ประโยชน์แล้วช่วงนี้ โอเคฮะได้150โอเคครับผม ส่วนสีเขียวนี่ผมก็เก็บไว้ก่อนนะ ตอนนี้ปืนที่ผมใช้ก็คือเป็นปืนนี้นะสองศพปืนสองเอ้ยปืนหลักอันนี้ปืนรองโอเค นี่ปืนหลักเป็นปืนแกตลิงนะฮะสามารถอัปเกรดได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมอัปเกรดให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะ ปึ๊บอัปเกรดแล้วก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะ ลืมบอกไปฮะเกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ สำหรับคนมีเน็ตโหลดเกมแล้วไม่มีเน็ตเล่นเกมนี้ก็อดเล่นเกมนี้ไปนะฮะโอเคส่วนอันนี้ก็คือเป็น คือทีมงานของเราที่จะลงไปนะฮะเป็นหน่วยสำรวจทางบกนั่นเอง พูดง่ายๆดีกว่า ส่วนนี้ gunship ก็ตามนั้นนะฮะเครื่องบินของเรา อันนี้เหมือนเป็นเครื่องบินแนวเครื่องบินรบอะไรประมาณนี้เปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นี่ สามารถปลดล็อกได้อีก เลเวลหนึ่งแต่ต้องเป็นแฮงการ์ดอะไรสักอย่างนะเวล5ก็น่าจะนี้เป็นเวล5นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเอ้ยนี่มีตรงระบบเปิดกล่องนะฮะเวลาเราเล่นตามด่านก็จะมีกล่องให้เปิดนี่ปุ๊บเปิด โอมเพียง โอ้โห ของพวกนี้ก็ค่อนข้างเกลือนะ คือสิ่งที่ผมต้องการที่สุดก็คือปืนแรนะปืนสีน้ำเงินนั่นเองมา เรามาดูระบบการเล่นเลยดีกว่าตอนนี้ผมผ่านด่านมาไกลพอสมควรนะฮะ ไปเราไปเล่นด่านนี้กันเลยดีกว่า ด่านนี้โหมด easy นะจะเจอตัว ซอมบี้แบบธรรมดาเสร็จแล้วก็จะมีตัวขว้างพิษนะแล้วก็หมาไปลุยกันเลยดีกว่า ตอนเริ่มเกมมาผมรูปแบบเกมจะมีให้เราวางแผนนะว่าเราจะเลือกลงตรงไหนนะฮะ ถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกเร็วเลือกลงให้เร็วที่สุดนะ เพราะเกมนี้มีเวลาจำกัดนะฮะ เนี่ยผมเปิดมาเรายิงไปก่อน เสียงเกมอาจจะดังเดี๋ยวผมขอลดนิดนึงนะฮะ มาอันนี้ให้ทีมงานเราลงไปแล้วเวลาจะอยู่ข้างบนนะตอนนี้เหลือเวลาประมาณ2 นาที 45 วินะฮะ โหนี่ครับมาแล้วครับซอมบี้ ผมต้องคอยยิงนะฮะคือปืนแกลลิงของผมเนี่ยข้อดีคือกระสุนไม่จำกัดนะข้อเสียคือ มีการ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความร้อนอะไรประมาณนี้เฮ้ย อันนี้ตัวพวกว่างวินนะนี่ผมใช้สไนละ เราต้องคอยคุมให้ดีนะโอ้โห เริ่มมาเยอะแล้ววะ โป้ง มา โอเคครับมาถึงอันนี้มันมาแล้ว ในเกมนี้ผมชอบคือแบบผมชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะฮะเฮ้ยอันนี้เป็นทีมงานของเรานี่ว่า ชิบหายละ โอเค อุ้ยตอนนี้ reload ฮะเราใช้ snipe ไปก่อน โอ้ยิงไม่โดน ป้องแตกฮะ โอ้เยอะไป เอาแล้วท่านผู้ชมนี่แหละความมันของเกมนี้ มา เฮ้ยอันนี้พวกพ่นพิษนี่ว่า ไอตัวไหนที่วิ่งเร็วๆคือตัวพ่นพิษนะฮะ โอ้โหแล้วอย่างเยอะเลย โอ้โหผมมาทำลายแล้ว ยิงไป โอ้เยอะมากท่านผู้ชม คือปืน Gatling ผมเนี่ยเขาคือแบบมันเป็นแค่เวลไว้นั่นนะ common เฉยๆนะสีเขียวอะ โอ้โหปากันเป็นบอยแบนด์เลย ปากันเป็นบอยแบนด์เลย ปากันเป็นบอยแบนด์เลย อีกสักนัดละกันตัวนี้อันตรายมากนะระยะไกลนี่เก่งมาก คือพอเราเอาทรัพยากรมาเสร็จเนี่ยก็ต้องรอ30 วินะเพื่อให้ฮอมารับเรานะ โอ้ โหดู คือที่ผมบอกว่าให้รีบลงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะท่านผู้ชมเพื่อให้รีบเก็บของและรีบไปนะเพราะดูดิซอมบี้ตอนนี้เรากันไม่ค่อยจะอยู่แล้วนะ เยอะมากนี่ครับผมเกมมีประมาณนี้นะฮะ ถือว่าเล่นเพลินๆเล่นมันๆได้นะ คือส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยเล่นเกมนี้มานานแล้วนะแต่เป็นเกมแบบ แนวต่อสู้สงครามมากกว่านะไม่ใช่เกมแบบซอมบี้อย่างนี้นะพอเราเล่นเสร็จไปที่ armory อะไรสักอย่างพี่ก็ขออภัยนะเพื่อไปเปิดกล่องฮะนี่ unlock กล่องไม่ใช่เปิดกล่อง งาน unlock แล้วต้องรอเวลา3 ชั่วโมงนะถ้าเกิดกล่องธรรมดา โอเคพอเล่นเสร็จก็จะมีพวก achievement พวกเขาเรียกอะไรอีเวนต์อะไรประมาณนี้นะให้เราเก็บนี่ประมาณนี้แล้วสามารถอัพฐานได้ คือตอนนี้ตังค์ผมมีแค่ 15,000 ผมต้องอัพได้ยังอ่ะ โอ้ถ้าเกิดอัพต้องเวล4เวล10ด้วยโอ้โหตอนนี้ผมเพิ่งเวล9นะ นี่ฮะแล้วเกมนี้จะมีระบบป้องกันฐานด้วยนะท่านผู้ชมนี่ defense เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกัน คือปืนที่ผมแนะนำก็ Gatling กับ snipe นี่ดีที่สุดแล้วนะที่ผมลองเล่นนะ snipe เนี่ยจะเอาไว้ยิงบอสนะ ยิงบอสเนี่ยดีมากตอนนี้เราดูกันอันนี้ป้อมผมนะป้อม เฮ้ยมันมาแล้วระวังยิงปืนโดนบ้านตัวเองนะโดนบ้านตัวเองก็เลือดลดนะฮะ ถือว่าทำค่อนข้างสมจริงนะ เราเล่นเราก็ยิง snipe ไปพลางๆฮะโป้ง โอเค ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างจะไปได้ด้วย ป้อมของผมก็มีทั้งหมด3ป้อมนะ โอ้ทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ โอ้การรัวๆ พังแล้วหนึ่งฮะ โป้ง snipe ของผมสามารถยิงทะลุได้นะ ตอนนี้ turret ฝั่งซ้ายของเราเฮ้ย โหหมามันเป็นดงเลยท่านผู้ชมกันไม่อยู่ โอ้ไม่มีนั่นวะ ชิปละชิปละ กระสุนหมดฮะ กระสุนหมด รอ reload ฮะมันร้อนมันร้อน ตอนนี้บอสจะไม่มาเรียบร้อยถล่มยับ ตอนนี้ปืนเริ่มร้อนฮะ ตอนนี้ผมหาบอสอยู่นะบอสอยู่ไหนไม่รู้ ที่รู้นะมันมาเยอะมาก มันมาเยอะมาก โอ้ยมันจะมาถล่มป้อมแล้ว ชิปแล้วครับผม โอ้โหมาอีกเป็นดงฮะ เดี๋ยวรอดูบอสกันบอสอยู่ไหนเอ่ย บอสจะเป็นตัวใหญ่ๆนะฮะ อุ้ยผมเผลอยิงโดนบ้านตัวเองนะ โอเค ตอนนี้ยังไม่เห็นบอสฮะ เวลาก็จะเหลือด้านบนตอนนี้เหลือ6 4 3 2 1ฮะหมดเวลาฮะ บอสหาไม่เจอ บอสไปไหน นี่ครับการป้องกันฐานก็มีประมาณนี้นะให้เราป้องกันฐานตามเวลาอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วพอเสร็จเราก็จะได้กล่องมาเปิด ปุ๊บโหอันนี้กล่อง ปังโหได้ของไม่ค่อยของการอัพบ้านอะ เอาเป็นว่า รูปแบบเกมมีประมาณนี้แล้วกันแรกแรกก็สามารถอัพเกรดบ้านได้นะฮะ นี่ฮะอัพเกรดรั้ว ให้เก่งให้มันดีขึ้น อันนี้อัพได้ฮะ อัพไป มา อัพได้เสร็จแล้ว อันนี้ก็อัพได้นะฮะ เก็บของนิดนึง พอเราอัพเสร็จก็แบบ ถ้าเกิดเราทำอีเวนต์ถูกตามที่มันกำหนดก็จะได้นะ นี่ เดี๋ยวส่วน อันนี้ต้องอัพด้วยไหม อัพด้วยกันนะฮะ อ๋อ แล้วก็มีอีกระบบเกมหนึ่งเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะ เป็นระบบเกมซอมบี้ซีซี่นะครับ คือระบบเกมนี้คือเหมือนเราเอาชีวิตรอดแบบ infinity นะ ไม่มีจำกัดนะฮะ ตอนนี้ยังไม่เจอฮะ โอ้มันมาแล้ว โป้ ยิงไม่โดนเชย โป้แตกหนึ่ง โอ้โห มันมาทางนี้มากกว่าว่ะ มาเดี๋ยวตอนนี้เราได้เจอบอสกันแน่ๆ wave แรกๆก็จะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ โป้ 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 โอเคฮะ นี่บอส นี่ฮะ ตัวประมาณนี้นะ ใหญ่นะ แต่ที่ผมบอกให้ใช้ snipe คืออะไร เพราะมันยิงแรงครับ โป้ง อ๋อไม่โดน <laughs> โป้งครับผม ทีเดียวตายเลยนะ แรงมาก ส่วนเป็นพวกปืนระเบิดนะ มันจะยิงไม่ตายนะ ตายนานด้วยฮะ นี่มี แล้วก็มีระบบเฟือง สามารถปรับภาพให้เราสูง เดี๋ยวผมปรับสูงสุดแล้วนะ มี high มี low มี medium นะ แล้วก็สามารถปรับภาษาได้ด้วย ตอนนี้มีภาษาอังกฤษ ผมใช้ภาษาอังกฤษอยู่ น่าจะมีภาษาแค่นี้นะ ถ้าเกิดมีภาษาไทยก็จะดีมาก งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้กันนะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายฮะ จุกกู้